สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคิม Smile เช่นเคยค่ะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำหมักชีวภาพ หรือปุ๋ยน้ำชีวภาพไล่แมลง ด้วยมะกรูดมะเฟืองมะนาวกันค่ะ วิธีทำเป็นยังไงเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมต่างๆของเรานะคะ ก็จะมีมะกรูดมะนาวมะเฟือง รวมกันแล้วก็จะได้สองกิโลค่ะ แล้วก็กากน้ำตาลหนึ่งลิตร แล้วก็น้ำเปล่าสามลิตรค่ะ ส่วนผสมก็จะมีอยู่เท่านี้นะคะ ค่ะในถาดนี้นะคะก็จะเป็นอ่ามะนาวแล้วก็มะกรูดมะเฟืองต้มนะคะ ที่เราเหลือจากการทำน้ำยาล้างจานนะคะ เราก็จะนำมาทำน้ำหมักชีวภาพค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเปลือกมะกรูดปั่นที่เหลือจากทำยาสระผมค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นผลของมะกรูดค่ะ ที่เหลือจากทำยาสระผมเช่นกันค่ะอ่าส่วนที่เหลือนี้นะคะ เราไม่ควรนำไปทิ้งนะคะ เรายังสามารถไปทำปุ๋ยหรือว่าทำน้ำหมักชีวภาพได้ค่ะค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่เปลือกมะกรูดปั่นลงไปก่อนค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคุณสมบัติของมะกรูดช่วยไล่แมลงได้ดีเลยค่ะ ส่วนน้ำของมะกรูดก็จะมีฤทธิ์เป็นกรดทำให้ระคายเคือง จึงสามารถช่วยไล่แมลงและหอยทากได้ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่มีมะกรูดมะนาวอยู่ในบ้านนะคะ ก็สามารถนำมาทำน้ำหมักชีวภาพจากกากน้ำตาลใช้ดีมากๆเลยค่ะค่ะ ใส่กากเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะใส่เนื้อกับในส่วนผลของมะกรูดลงไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะใส่ในถาดนี้ค่ะ ก็จะมีมะเฟืองแล้วก็มะกรูดมะนาวรวมกันนะคะ ที่เหลือจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราใช้ต้มทำน้ำยาล้างจานนะคะ ตัวนั้นเราคั้นเอาเฉพาะน้ำค่ะ แต่ว่าส่วนเนื้อส่วนเปลือกของเขานะคะ เราก็ยังสามารถนำมาทำปุ๋ยหมักใช้รดน้ำพืชผักต้นไม้ในบ้านได้อีกค่ะค่ะ ต่อไปเราจะเติมกากน้ำตาลที่หนึ่งลิตรนะคะ กากน้ำตาลมีประโยชน์กับพืชผลทางเกษตรของเรามากเลยค่ะ นอกจากจะนำมาทำน้ำหมักบำรุงพืชผักแล้ว ยังใช้ผสมน้ำเปล่ารดพืชเกษตรได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนไม่สะดวกนะคะ ที่จะนำมาทำน้ำหมักแบบนี้ก็ใช้ผสมน้ำเปล่ารดตามโคนต้นไม้ตามแปลงผักได้เลยค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่าเติมที่สามลิตรนะคะสำหรับน้ำหมักชีวภาพหรือปุ๋ยน้ำนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสามสูตรหรือสามประเภท แบ่งออกเป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ เป็นสูตรทั่วไปค่ะ ใช้สำหรับการเจริญเติบโตของพืช ส่วนที่สอง สูตรฮอร์โมนสำหรับการเร่งดอกเร่งผลค่ะ สูตรที่สาม สูตรสมุนไพรไล่แมลง ป้องกันกำจัดศัตรูพืชค่ะ ของเรานะคะก็จะจัดอยู่ในสูตรที่สาม แล้วก็สูตรที่หนึ่งค่ะ ช่วยการเจริญเติบโตแล้วก็ช่วยไล่แมลงนะคะ หลังจากที่เราเทส่วนผสมต่างๆลงไปแล้วนะคะ ก็ให้เราใช้ไม้คนนะคะ คนให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันค่ะ ในตัวกากน้ำตาลนะคะ ก็จะช่วยให้วัสดุหมักของเรานะคะ ย่อยสลายได้ดีขึ้นค่ะ และยังสามารถเก็บน้ำหมักไว้ได้นานเป็นปีเลยค่ะ ถ้าสำหรับท่านไหนนะคะ ที่ทำใส่ถังหมักใหญ่ๆไว้นะคะ ก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้นานเลยค่ะ ยิ่งนานก็ยิ่งน้ำหมักยิ่งเข้มข้นยิ่งมีประโยชน์นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาเก็บไว้ในที่ร่มนะคะสำหรับการเก็บรักษาของเรานะคะ ก็จะตั้งไว้ในบ้านในที่ร่มนะคะ ใช้ระยะเวลาในการหมักที่หนึ่งเดือนนะคะ จากนั้นก็หนึ่งเดือนนะคะ เราก็สามารถนำมาผสมน้ำเพื่อรดกับต้นไม้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ